สวัสดีครับผมศักดิ์ชาย ศิริรักษ์วันนี้จะมาคุยให้ฟังเรื่องการรวมกิจการของบริษัทจำกัดต่อจากคลิปที่แล้วเราพูดถึงการรวมบริษัทจำกัดในแง่ของนิติบุคคลตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์แต่วันนี้เราจะมาคุยกันถึงการรวมบริษัทตามประมวลรัษฎากรว่ามีผลทางภาษีอย่างไรและกรณีบริษัทซึ่งรวมกิจการนั้นมีอสังหาริมทรัพย์จะต้องเสียค่าธรรมเนียมหรือไม่เสียอย่างไรการรวมกิจการตามประมวลรัษฎากรก็แบ่งออกเป็น2ลักษณะด้วยกัน1คือการควบบริษัทหรือบริษัทควบเข้ากัน2คือการโอนกิจการทั้งหมดจะตรงกับประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ที่จะแก้ไขใหม่ก็คือการผนวกบริษัทนะครับณปัจจุบันก่อนแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์เรื่องผนวกบริษัทวิธีการรวมบริษัทตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์จะมีเฉพาะการควบบริษัทแต่ผมจะดึงในส่วนของการโอนกิจการทั้งหมดหรือที่ประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์เรียกว่าการผนวกบริษัทนั้นเข้ามาดูด้วยเพราะว่าณปัจจุบันหากมีการรวมกิจการโดยวิธีการควบกับโอนการทั้งหมดมีผลทางภาษีอย่างไรและหากมีการแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์เรื่องการผนวกบริษัทเข้ามาแล้วจะมีผลแตกต่างจากการรวมกิจการณปัจจุบันหรือไม่อย่างไรในส่วนที่เกี่ยวกับการรวมบริษัทขอย้อนลักษณะของการรวมบริษัทให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับการรวมบริษัทก็จะ มีด้วยกัน2วิธีนะครับวิธีแรกก็คือการควบบริษัทการควบบริษัทก็คือมีบริษัทตั้งแต่2บริษัทขึ้นไปนะครับตกลงที่จะมารวมกิจการเข้าด้วยกันการรวมกิจการเข้าด้วยกันนั้นก็จะมีผลทำให้บริษัทเดิมซึ่งเข้ามารวมกันนั้นสิ้นสภาพเป็นนิติบุคคลและก็จะเกิดนิติบุคคลใหม่ขึ้นส่วนการโอนกิจการทั้งหมดหรือการผนวกบริษัทนั้นจะต้องมีบริษัทซึ่งรวมกิจการเข้าด้วยกันนั้น1บริษัทคงสภาพเป็นนิติบุคคลอยู่และบริษัทอื่นๆซึ่งตกลงที่จะมารวมกันนั้นสิ้นสภาพเป็นนิติบุคคล ยกตัวอย่างกรณีของการควบบริษัทบริษัท A กับบริษัท B ประสงค์ที่จะรวมกิจการโดยการควบบริษัท ผลของการควบบริษัททำให้บริษัท A และบริษัท B สิ้นสภาพนิติบุคคลโดยผลของกฎหมายเกิดเป็นบริษัท C ขึ้นใหม่บริษัท C นั้นรับไปทั้งสิทธิหน้าที่ทรัพย์สินต่างๆของ บริษัทเดิมซึ่งควบเข้ากันโดยผลของกฎหมายและบริษัท C จะได้เลขนิติบุคคลใหม่คือเลข13หลักใหม่แต่สามารถที่จะใช้ชื่อเดิมไม่ว่าจะเป็นชื่อของบริษัท A หรือบริษัท B ก็ได้ นะครับ ส่วนการโอนกิจการทั้งหมดหรือการผนวกบริษัทนั้นตัวอย่างนะครับก็คือบริษัท A กับบริษัท B นะครับประสงค์ที่จะรวมกิจการโดยโอนกิจการทั้งหมดโดยให้บริษัท A เป็นบริษัทหลักก็คือบริษัทผู้รับโอนบริษัท B เป็นบริษัทผู้โอนผลของการโอนกิจการทั้งหมดก็คือทรัพย์สินหนี้สินสิทธิหน้าที่ของบริษัท B จะโอนไปยังบริษัท A กรณีนี้คือกฎหมายยังไม่ได้บัญญัติรองรับวิธีการรวมกิจการไว้ตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ดังนั้นทรัพย์สินหนี้สินสิทธิหน้าที่ของบริษัท B จะโอนไปยังบริษัท A โดยผลของสัญญาและมติที่ประชุมของบริษัทผู้โอนและผู้รับโอนกรณีนี้นะครับเมื่อคงบริษัท A ไว้ก็คือบริษัท A ก็จะใช้เลขนิติบุคคลเดิมนะครับนี่คือความต่างกันจุดแรกควบบริษัทที่เกิดจากการควบจะมีเลขนิติบุคคลใหม่การโอนกิจการทั้งหมดบริษัทซึ่งเกิดจากการโอนกิจการนั้นจะมีเลขนิติบุคคลเลขเดิมผลทางภาษีกรณีของการควบบริษัทกับการโอนกิจการทั้งหมดมีอย่างไรผมจะแบ่งออกทั้งหมดเป็น2ส่วนส่วนที่1คือส่วนที่เกี่ยวข้องกับผู้ถือหุ้นของบริษัทจำกัดส่วนที่2คือส่วนของบริษัทจำกัดซึ่งควบเข้ากันหรือโอนกิจการทั้งหมดให้แก่กันนะครับในส่วนที่1คือผู้ถือหุ้นหากว่าทำถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดไว้ผู้ถือหุ้นไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลบริษัทหรือห้างส่วนนิติบุคคลนะครับก็จะได้รับยกเว้นภาษีจากส่วนเกินมูลค่าหุ้นหรือ Capital Gain ทั้งหมดในส่วนของบริษัทจำกัดซึ่งควบเข้ากันหรือโอนกิจการทั้งหมดให้แก่กันนั้นก็ไม่ต้องเสียหรือได้รับยกเว้นภาษีตามประมวลรัษฎากรภาษีตามประมวลรัษฎากรมีอะไรบ้างครับก็คือมีภาษีเงินได้ภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีธุรกิจเฉพาะและอากรสแตมป์แต่การดำเนินการจะต้องทำตามวิธีการที่กฎหมายแต่ละฉบับกำหนดไว้ยกตัวอย่างเช่นกรณีของการภาษีมูลค่าเพิ่มหากการควบบริษัทบริษัทใหม่อันเกิดจากการควบจะต้องเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหากว่าเป็นการโอนกิจการทั้งหมดบริษัทผู้รับโอนกิจการทั้งหมดจะต้องเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเช่นกันนะครับอันนี้คือตัวอย่างเราจะเห็นว่าณปัจจุบันไม่ว่าการควบบริษัทหรือการโอนกิจการทั้งหมดตัวสิทธิ ประโยชน์ของภาษีที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการก็จะเหมือนกันนะครับเรามาดูต่อมาก็คือค่าธรรมเนียมการโอนอสังหาริมทรัพย์กรณีของการควบนั้นเมื่อมีกฎหมาย กำหนดถึงวิธีการควบไว้โดยเฉพาะตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ถึงสภาพนิติบุคคลลักษณะของการควบไว้ค่าธรรมเนียมการโอนอสังหาริมทรัพย์จะคิดจากกรณีของการโอนไม่มีทุนทรัพย์ก็คือแปลงละ50 บาทส่วนกรณีของการโอนกิจการทั้งหมดเมื่อประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์เกี่ยวกับสภาพนิติบุคคลยังไม่ได้มีการกำหนดถึงการโอนกิจการทั้งหมดหรือการผนวกบริษัทไว้ดังนั้นค่าธรรมเนียมการโอนอสังหาริมทรัพย์ก็จะเป็นการโอนแบบมีทุนทรัพย์โดยทั่วไปก็จะเสียในอัตราร้อยละ 2ของราคาประเมินนะครับ อันนี้คือความแตกต่างระหว่างการควบกับการโอนกิจการหรือการผนวกณปัจจุบันหากว่ามีการแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ว่าด้วยการผนวกบริษัทเข้ามาแล้ว ผลของการรวมกิจการตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กับประมวลรัษฎากรก็จะตรงกันทั้งหมด เมื่อตรงกันแล้ว ค่าตัวของภาษีก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่าณปัจจุบันก็จะได้รับยกเว้นทั้งกรณีของการควบบริษัทกับการผนวกบริษัทหรือการโอนกิจการทั้งหมด แต่จะมีความต่างจากณปัจจุบันคือค่าธรรมเนียมการโอนอสังหาริมทรัพย์ จะคิดเป็นกรณีของการโอนไม่มีทุนทรัพย์ทั้งกรณีของการควบบริษัท หรือการผนวกบริษัทหรือโอนกิจการ เพราะว่ามีกฎหมายบัญญัติรองรับการผนวกบริษัทไว้แล้วณกรณีนี้นะครับ ดังนั้นถ้าเราต้องการที่จะรวมกิจการเข้าด้วยกัน เราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าณปัจจุบันเราจะทำวิธีการควบบริษัทหรือโอนกิจการทั้งหมด หากว่ามีการแก้ไขการผนวกบริษัทแล้ว เราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะใช้วิธีการควบหรือผนวกบริษัท ถ้าณปัจจุบันเราก็คงต้องดูเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ว่าบริษัทซึ่งจะรวมกิจการนั้นมีอสังหาริมทรัพย์หรือไม่ ถ้ามีอสังหาริมทรัพย์ เราก็คงต้องเลือกวิธีการของการควบ แต่ถ้าไม่มีอสังหาริมทรัพย์ เราอาจจะเลือกควบหรือเลือกวิธีการของการผนวกบริษัทก็ได้นะครับ วันนี้ยังไงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ยังไงต้องขอบคุณมากครับ